เปิดลึกชะตากรรมอิ๊งหนึ่งกับเกมนอกสภาเล็งยิงนัดเดียวหวังนกสามตัว กล่าวได้ว่าทุกอย่างยังเป็นไปตามไทม์ไลน์การเมือง สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีแพทองธารหรืออิ๊งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย วันที่ เจ็ด กันยายนนี้จะถวายสัตย์วันที่ สิบ กันยายนจะประชุมครม.นัดพิเศษเป็นครั้งแรกและหลังจากนั้นแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะนำครม.แถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อนที่จะบริหารประเทศด้วยอำนาจเต็มแม็กเต็มร้อยตามกฎหมายต่อไปโดยฟันธงได้เลยว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่มีเวลาฮันนีมูนแม้แต่น้อยเข้าสู่สมรภูมิรบตั้งแต่นาทีแรกก้าวแรกด้วยความระทึกใจยิ่งอันที่จริงก็ระทึกกันตั้งแต่ตอนหักเหลี่ยมโหดเอาพรรคประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐปีกของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเข้าร่วมรัฐบาลและจากนั้นก็ถึงคิวคัดกรองร่อนตะแกรงคุณสมบัติโดยมาตรฐานจริยธรรมปรากฏว่ามีสองรัฐมนตรียอมถอนตัวรายแรกร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าซึ่งมีปมปัญหาคุณสมบัติและปัญหาเทคนิคข้อกฎหมายเกี่ยวกับข้อบังคับของพรรคพลังประชารัฐที่ผู้กองต้องหลบหลีกและกวาด ยี่สิบ กว่าเสียงของพรรคมาแลกกับสามเก้าอี้รัฐมนตรีอีกหนึ่งมีการถอนตัวนาทีสุดท้ายคือชาดาไทยเศรษฐ์ที่มีปมปัญหาสีเทาและสายข่าวแจ้งว่างานนี้นายใหญ่ส่งสัญญาณพิเศษถึงบิ๊กหนูโดยตรงว่าต้องเปลี่ยนกรณีของเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ก็มีการกลั่นกรองกันค่อนข้างละเอียดเห็นว่ายังไม่มีความชัดเจนเข้มข้นก็เลยผ่านรวมความว่ารัฐบาลอิ๊งหนึ่งที่ออกมานายใหญ่ได้ช่วย safety cut ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอดให้นายกอิ๊งด้วยตัวเองแต่สุดท้ายจะมีใครประเด็นไหนลอดหูลอดตาหรือเส้นผมบังภูเขาอยู่หรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องเพราะขณะนี้ประเด็นคุณสมบัตินั้นอย่าว่าแต่รัฐมนตรีทั่วไปเลยตัวนายกอิ๊งก็ถูกร้องแล้วอย่างไรก็ตามวิเคราะห์ตามหน้าเสือหน้าไพ่เกมใหญ่ของฝ่ายต่อต้านระบอบทักษิณที่ได้ยกระดับเป็นต่อต้านระบอบชินวัตรจะเดินหน้าเชือดไม่ใช่ตัวนายกหัวหน้าพรรคแต่เป็นผู้ครอบครองตัวนายกและหัวหน้าพรรคซึ่งก็คือทักษิณชินวัตรนั่นเอง ยิงนัดเดียวคือนายใหญ่ได้นกสามตัว นายใหญ่ร่วงพรรคไม่รอดนายกร่วงอะไรประมาณนั้นต้องจับตาดูนัดหมายครั้งแรกที่ลานอนุสาวรีย์ สิบสี่ ตุลา สี่แยกคอกวัว วันที่ เจ็ด กันยายนนี้ที่กลุ่มคปท.กองทัพ สปปส.และแนวร่วมนัดชุมนุมโหมโรงครั้งแรกว่าจะร้อนแรงขนาดไหน ประเด็นตัวนายกไม่เท่าไหร่ แต่ต้องดูประเด็นความลับชั้น สิบสี่ ที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทออกมาชักธงรบเมื่อวันก่อนว่ามีอะไรคืบหน้าหรือไม่ มองจากเชิงข่าวก็ต้องสรุปเบื้องต้นว่าไม่ง่าย แม้กระทั่งประเด็นความลับชั้น สิบสี่ ที่ดูเหมือนอยู่แค่เอื้อม ที่ความเลวร้ายใกล้ปรากฏ ขอเพียงคนชื่อเสรีพิสุทธิ์ไม่หยุดลุย แต่ข่าวเชิงลึกกระซิบมาว่า คุณเสรีพิสุทธิ์เกิดอาการเหนื่อยหอบ ตอนนี้ขอให้นักร้องนิรนาม คุณเรืองไกรนักรบบ้านในป่าเดินหน้าช่องทางอื่นต่อไปละกัน